ก็คลิปนี้นะครับเป็นช่วง Free Fire ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ย EP ที่ 4 แล้วนะครับหลังจากที่เราได้โพสต์ไป EP ที่ 3 ก็มีคนคอมเมนต์มาใต้คลิปนั้นเยอะแยะกันประมาณ 500 คอมเมนต์กันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่ดูกันนะว่าจะมีคลิปไหนฮาพอที่ทำให้เรานั้นหัวเราะได้นะครับส่งครั้งแรกครับจากน้องบาสนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะทำให้เราฮาได้ไหม
หากบอ่ะพี่หากบอ่ะ มันไม่ใช่ชุดหากบไม่ใช่เหรอวะ
มันเป็นชุดคนเหมืองไม่ใช่เออ มึงเอามาทำซะเสียเลยเนี่ย
แต่มัน หากบจริงนะ
ส่งครั้งแรกครับดูหน่อยครับพี่โอเคครับ เหมือนจะเต้นนะ แล้วก็
<laughs> เฮ้ยเอลวิวอ่ะ เอลวิวเอลวิว
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยมันคืออะไรอ่ะแล้วมันคืออะไรอ่ะ เฮ้ย
งงกันทั้งตี้แล้วอย่าบอกว่าใช้ท่าเต้นนะ
<laughs> แม่งบักอะไรวันนี้
ส่งคลิปแรกมาดูกันนะครับ เห็นเหมือนจะอุ้ยอุ้ย
อีกแล้ว
เฮ้ยแย่แย่แย่แล้ว
อะไรกันไม่รู้จักอายฟ้าอายดินซะบ้าง
เฮ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
พวกสายเหลือง ชอบทำอะไร
หมดไปเลย
พูดแต่เรื่อง
โจ่งแจ้งซะจริง
นี่คืออารมณ์เมื่อกูยิงหัวคนดังได้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนดังที่เขาว่านี่คือใครแล้วก็เขายิงได้แล้วเขาจะรู้สึกยังไงนะครับโอเค
เอ็กชั่นยังไง เฮ้ย เฮ้ย
หัวไหมหัวไหม
เฮ้ย
หัว
พี่ปิง
เมาเหล้าจากงานแต่งข้างบ้านแน่เลยป่ะ
มาแล้วมาทันแล้วมาแล้วมาแล้ว ตายตาย
วุ่นวายจังวะ
โอ้ยทำไมเป็น
ตัวเดียวตัวเดียว
โห
ตัวเดียว ตัวเดียว
คนเล่นไม่รู้เรื่องเลยไอ้เหี้ย คนเล่นไม่รู้เรื่องเลยพวกมึงอะ
แม่ แย่งกันพูดโค้ดเยอะจังวะ
เรียกไม่ให้สมาธิคนเล่นเลย
น่าจะมีหาว่ะ
น่าจะมีฮานะคลิปนี้อาจจะมีฮาก็ได้นะ
เว เวน้อย ใช่
เฮ้ย
มอง
โอ้คืออะไรโอเค
อ้าว อ้าว
มึงอย่าเอากูมาล่ะเย็ดแม่
<laughs> ใจเย็นพี่ใจเย็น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 พี่ใจเย็นมันต้องกดใจ
กูนึกว่าจะฮาไอสัตว์นี่ เดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้กันนะครับว่า จะฮาไหมนะครับ
มันเหงาติ
เฮ้ย
เหงา น่าจะเป็นท่าเต้นนี้ว่ะ <laughs> ขนาดนี้ก็มา ถ้ามันทำยังไงอะ
มันทำไงวะเนี่ยแต่มันเต้นในกระดาษ
เฮ้ย อะไรเต้นจี้ว่ะน่าสุดท้ายแต่จุดอย่างนี้
อย่าบอกด้วยว่า จะมาหาปลาหรืออะไร
ใช่ไหม ใช่ไหมใช่แบบที่เราใช่ที่เราคิดไหมหากบ
ใช่แบบที่เราคิดไว้เนี่ย
นั่น <laughs> นั่น <laughs> ว่าเลย
มึงทำให้เกมดูแย่พวกมึงทำให้เกมนี้ดูแย่
หาได้กี่ตัววะเนี่ย ก็ให้ขุดเหมืองว่าอยากงบ
มึงพากันมาหากบทำไม
เนี่ยไอ้วันตั้งไอ้วอลสองชั้นนะไอ้ตัวนี้โปรแน่เลยไอ้เอ็นเหี้ยเนี่ย
เออเหมือนมันจะเจอโปร
เขาบอกว่าเขาเจอปูนะ
เออ
ใช่ไหม เฮ้ยเจ้าโอ้
<laughs> แม่ง
เบรกวาร์ปมาจริงด้วยเว้ยก็โอเคนะครับดูกันมาพอประมาณพอสมควรและมีฮาบ้างไม่ฮาบ้างเหมือนเดิมนะครับถ้าคลิปไหนฮาเราก็จะเอาลงนะส่วนคลิปไหนที่มันไม่ฮาเราก็จะไม่ได้ตัดลงนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกชื่อคลิปนี้คือ
ไม่หา
Free Fire ก็ฮาเหมือนกันนะเนี่ยใครที่ส่งมาแล้วนะครับไม่ได้ลงก็ไม่ต้องเสียใจไปนะเดี๋ยว EP หน้าคลิปหน้าไปหาตัวที่ฮามานะครับรับรองได้ออกคลิปแน่นอนไม่ต้องเสียใจไปเอาเป็นว่าถ้าหากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ